สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้กินเก่งตึงลำปามาดูกาดบ้านทากันนะครับเป็นห้องว่าเป็นตลาดสดที่มีของป่าของช่วงนี้ฝนกำลังตกก็จะมีเห็ดทงเห็ดทองมีปะเลอะปะเตยเดี๋ยวครับไปดูกันว่าวันนี้ เพิ่นมาซอกอะไรอย่างกัน ดูบรรยากาศดูคนนะ คน เดี๋ยวไปดูมีของเด็ดแน่นอน โอ้อันนี้ชุดแกงแค อันนี้ชุดอะไรครับเนี่ย ไม่ไม่กาไม่กา ผักมีไหม
ไม่หวานเจ๊น้อยส่วน
อ๋อ โอ้โหผักกระสดผักหวานด้วยผักหวานแต่ผักหวานว่า เฮ็ดฮะ
สองร้อยห้าสิบออนทุกเม็ดค่ะพี่
เห็ดถอบก็มาแล้วเห็ดถอบก็มาแล้ว
บ้านทานี่เลยเจ้า
อันนี้เรียกอะไรครับ
สองร้อยห้าสิบจ้า
นี่ไม่แก
ครับจะแปลงให้
ดูสุขาว อันนี้ชุมชนหมูป่าโอ้ยคนมุงคนมุงครับเหมาะขนาด
เอา ไหนที่แกไปเอา
อึ่ง น้องอึ่ง อันนี้อึ่งอย่างครับเนี่ย
ข้างลายเจ้า
อึ่งข้างลายไข่อ่ะ
เจ้า
โอ้เห็ดลม
อยู่นั่นอยู่ไหนอ่ะ
นะ โอ้อันนี้พักเนี่ยพักโปรดอะแล้วก็จำชื่อไม่ได้เนี่ย เนี่ยพักปกติเมีย อันนี้อะครับสุเขาคั่วผำนี่ผมมักนะแต่ว่า ถ้าเตานี่กันเดียวก่อนรอเชฟมันปิ๊กมาก่อน อันนี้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 อยากให้เป็นเมนูต่อไปเพราะมัก แมงมุม ไปอย่างไร คั่วเนาะ หนูนะหนูนะ
หมูนาครับผมพี่ครับทานเลย
นี่ นี่ครับพ่อกายอยู่นี่
ครับผม
<laughs>
หมูนาหมูปลาครับนกเครื่องในนกครับพี่
นกก็มี ไอ้นกกับนกกระทานะครับ
ครับผมแม่นครับ
เออมีเครื่องในนกด้วยดู เต้าหู้ ถ้าเขาจะซื้ออย่างประเดี๋ยวนี้ ต้นพริก ไปได้ครับแม่กา แม่กันมาแล้วนะ อากาศ มีต้นพริก เอาไปปลูกที่บ้านเนี่ยกินไปเลย
อันอันไหนคะ
นะ มีข้าวตอง ต้นไฟต้นไฟนี่เขามีปะที่บ้านอ่ะ
แล้วมีแล้ว
โป่งฟ้า เนาะ
เอานี่ต้นอันนี้ต้นเดี๋ยวกันนะเอาอย่างนี้เจ้าเอานี่ต้นนี้ต้นเดียวกันค่ะ
เนาะ
อุ้ยได้หมดอะราคาเดียวกัน เอาแค่ทอนห้าสิบบาท
ขายพักม่วนหรือขายคล้องกันเนี่ยเดี๋ยวนี้ <laughs> ตีนี่ก็มีพริกหวานขายนะครับเนี่ยถุงซาวบาทพอเราได้บุ้งกี่แกนปุ่นดูลองไปอยู่ในห้างปุ่นกะหน่วยเป็นสี่สีปุ่น เนี่ยเนี่ยพอดีก็ นี่น้องนี่ได้อย่าง นะ เอาน้ำกระลกลก ภาษาภาคกลางมันท้องไปอย่างเหรอ อ๋อดูดีหน่อยเนาะ น้ำกระทกโลก ปะ <laughs> ไกลอยู่นี่ไกลอยู่นี่ แน่นอนและที่กาจะอีต้องมีก็คือน้ำผึ้งแต่ครับ นี่ <laughs> น้ำผึ้งเดือนห้าวันนี้เดือนอย่างครับพี่ เดือนหกก็ได้ <laughs> อ่ะเบิร์ก ครับ
เอาว่าซาบาสั่งของห้าสิบเลยนะ
ก็ ราคาห้าสิบสุริต มีผักนี่โตยนี่ เจอแล้วครับ ม่วนเนอวันนี้เนอ สงสัยเฮาเขาต้องแก้ปัญหากันด้วยวิธีนี้ละกันเนี่ยได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสรทของเฮาอ่ะสรทฝีมือของคนเจ้าบ้านอ่ะแต่ ต่อรองกันครับประเดี๋ยวนะครับ แม่ค้ารายได้วันละประมาณสักสองแสนได้ป่ะครับนะ <laughs> อ่ะเป็นไรอะไร
แสนแสนเดียวมัน
เออก็ใจนี่ นะ มดกันเป็นเจ้าๆนะครับเนี่ย อันนี้ลิตรใดปีแบบเนี้ย
อันนี้ลิตรสองร้อยห้าสิบค่ะอันนี้ลิตรสองร้อยเจ้าเห็นบ้านเราเนี่ยค่ะอ๋อลูกเม็ดเจ้าแบบนี้ผสมค่ะไปเลยเจ้า
นี่นี่ อันนี้นี่ปลูกปลูกคนเดียวหลังบ้านกันครับ
เอาไปเลยอ้ายไปต่อมาเจ้า
<laughs>
เอาไปเลยไปปลูกหลังบ้านสี่แบบปอเจ้าส่ง
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดจะไป ผมได้ของกินแมลงนี่แล้วป่าเสด็จจี นี่นี่ ป่าไข่ฮะ นี่มันมีก็ป่ามันก็ครับมาเอาอันนั้นเอาไปแป่งเอาคนเดียวเนาะหน่อทรงหน่อส้มพริก
อันนี้โลร้อยสามสิบนะ
เขา ป่าเสด็จแตะป่าเสด็จว่า ตัวละสองฝ่ามือ
หนึ่งร้อยบาทครับ
เดี๋ยวลองมาดูตัวนี้ นะ <laughs> เรียบร้อยครับ พอเป็นจัด พอเป็นจัดผัก คือไปถึงลงหม้อตำน้ำพริกใส่เลย เหมาะ <laughs> แม่ป้า เหมาะขนาด และตีแน่นอนที่ขาดมาได้กุตี้ก็คือโจกครับ ประเดี๋ยวนี้ออกมาได้ก็ไม่กะ สิบหกอะไรอย่างสิบหกเดือนนี้กะ
พฤษภาเจ้า
อ๋อแบบเป็นโรคเลือดเห็นมั้ยเนาะ
หัวเรือแล้วเจ้า แล้วก็จะมันมีจีนบ้าง
<laughs> รางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี้แล้วกัน
แน่นอนค่ะ
<laughs> สรุปแล้วแมลงนี่เขาได้อย่างไปกินแฮม
แกงผักเสี้ยวใส่ดอกนางแล้ว
พักอีเยาะอีแยะนะ
เจ้าแล้วก็ปลาแห้งเอ็นเอาไปตำใส่น้ำพริกแกง
อีน้องโชว์ฝีมืออ่ะ
แน่นอนค่ะเหมาะ
โอเค แล้วเราก็ได้นี่ตัวปลาสเดตี
ป๋า สเด็จไปไหนเจ้า
<laughs> เอ็มบูดปลากัน
โอเค
เรื่องของกินลำแป้งนม เคยหันก็แป้งนมอ่ะ ค่าตึงอ่ะกันเนาะแป้งนมเนาะเอาสัก เอาอ่อนๆนะครับ
นี่ออนมอเตอร์เกต
เกรดเอ เกรดเอไม่กล้าบอกเกรดเอเอาเอาหนึ่งร้อยบาทครับ เอออันนั้นนะยกร้อยเจ็ดสิบบาท ของกินลำได้แล้ว
เอาไปกับน้ำลิ้นจีแหละ
เออ ช่วงนี้มันเสาะยากมันเป็น rare item ขนาดนะครับพี่จีนี่นะต้องใช้ความสามารถเอาครับ เจอ เอฟ ซี ครับร้านนี้ สังเกตครับแล้วมากาดบ้านทานะ ควายน้อยนี่ร้านนี้เลยที่มีเขาควายนะแกนตาลูกสีแดงๆนะครับอันนี้เจ้าของร้านนี่เจ้าของร้าน เอิญควักมือวับวับวับอยู่พุ่นนะอ๋อน้องเก่งน้องเก่งน้องเก่งขอเจอ เอฟ ซี ครับ เจ้าของร้าน ป้าอยากบอก ป้าแดงป้าแดงป้าแดงไอ้คือป้าแดงถ้าเจอคนนี้ป้าแดงกับเปิดหน้ากับไปจับมาได้ เออมันเป็นยังค่าประเด็นนี้คือเพื่อนหัวเนี่ยนะเออมาเจอคนนี้นะครับแล้วบอกว่าเออจากรายการได้เก่งเดี๋ยวปีรถมีแจกมีแถมเออใจดีใจดีเก่งตึงล้ำ เอฟ ซี ตัวเจอ เอฟ ซี แล้วบอกว่าไอ้นี่น้องเก่งไม่กอเหมือนแบบเป็นดาราปื้มขนาดเลยอ่ะเออแสดงว่าเราต้องมาซื้อเจอๆนี่น้องเก่งเป็นกออ่ะ
ติดตามอยู่เนาะ
เอาละครับรายการกินเก่งตึงลำวันนี้บางบ่ได้ทำอาหารนะครับแต่ว่าวันนี้เราปลามาแอลกับเซตเรียบร้อยละแล้วก็มีเมนูต่อไปนี่อยู่เรียบร้อยละไอเดียเรียบร้อยละแล้วก็รอติดตามกันนะครับวันนี้เรามาแอลม่วนๆที่กาดบ้านทาแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับเก่งบ๊ายบาย กินเก่งตึงลำ แกงผักอีเนาะอีแยะ อ่ะมีผักอะไรอย่างบ้างก็บอกมาใหม่
ผักเสี้ยว
ผักเสี้ยวเห็ดลมน้อยเห็ดหีหนู
ดอกนางแลว
ดอกนางแลวผักละ นี่เนาะ อืม หมอเขียวสด อ่าอุลาล่า น้ำพริกนี่เราจะถามว่าใส่อย่างพ่องพริกเกลือห้าหอมครับข้ามมาสูตรนี้เลยต้องพอ อืมกระจายเอาลงแล้วก็เดี๋ยวก็กระจายเอาขึ้น
พริกเกลือห้าหอมปลาแห้ง
เอ่อปลาแห้งปลาแห้งอันนี้มีปลาแห้ง
แห้งตามตัวในน้ำพริก
เออ อัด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 บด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  คนปุ้นคนเพกับยกอะกะ
รอพักสูตรกันเหรอ
เนี่ยนี่นะใจที่อันใจเคี้ยวตื่นมันเอา เอาเงือกมันนืดเอานืดเอานืดเอาไง เอาแล้วเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วไฟไหม้หลังเข้าจนจนนะครับ เออโอ้น้ำต้องผสมน้ำให้หน่อยก่อน ลืมข้าวหม้อหน่อยหนึ่งของกินที่เราแบ่งเสร็จเรียบร้อยวันนี้นะครับจากกาดแม่ทานะครับเพื่อนน้องว่ากาดอะไรอย่างเหรอชื่อเต็มป่ะนะ
แม่ทาดอยแก้ว
จริงเหรอ แม่ทาดอยแก้วแกงผักอีเนาะอีแงะใส่สปะสเปะพริกเกลือหาหอมหน้าตาก็จะเป็นอย่างอี้นะครับเอ้ยหมอ อันนี้ก็จะเป็นแป้งนม
คะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญนะคะ
อืม
อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้านล่าง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ
เหมาะ